สวัสดีครับ ในวิดีโอตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องภาวะเงินเฟ้อหรือว่า Inflation นะครับ โดยถ้าเราแบ่งเงินเฟ้ออย่างง่ายๆก่อนนะครับ เงินเฟ้ออย่างง่ายๆก็จะมี เงินเฟ้อที่เป็นประเภท mild inflation เงินเฟ้ออย่างอ่อนนะครับ สูงขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะฮะประชาชนรับรู้ได้ยากนะครับ เป็นลักษณะที่ การที่เงินเฟ้อสูงขึ้นตามเป้าหมายของธนาคารกลางเป็นในเชิงกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีแรงจูงใจในการผลิตมากขึ้น ในขณะที่เงินเฟ้ออีกแบบก็คือตัว Hyperinflation นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับ ราคาสินค้าสูงขึ้นแบบรวดเร็วนะฮะ แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนประชาชนเดือดร้อนนะครับ ส่วน deflation นะครับ ก็คือภาวะที่ไม่มีเงินเฟ้อนะครับ ก็คือราคาสินค้าบริการโดยทั่วไปปรับตัวลดลงนะฮะ หรือเราเรียกเงินฝืดนะครับ และสุดท้าย disinflation นะครับ ก็คือเงินเฟ้อยังเป็นบวกนะฮะ เป็น positive นะครับ แต่ว่า มันลดลงนะฮะ อัตราเงินเฟ้อเนี่ยลดลงเรื่อยๆ ทีนี้เวลาที่เรา วัดเงินเฟ้อนะครับ เราก็จะวัดผ่านตัวดัชนีราคาหรือว่า price index นะครับ ซึ่งที่นิยมวัดก็จะมีใช้ตัว consumer price index นะครับ วัดฝั่งผู้บริโภคนะครับของ CPI และก็ตัว producer price index นะครับ ฝั่งของผู้ผลิตนะครับ ก็คือเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับ ตัวนี้คือตัว PPI นะครับ โดย CPI นะครับ มันก็คือการที่ มีตะกร้าสินค้านะครับ ในตะกร้าก็จะมีการบอกถึงปริมาณแล้วก็ราคานะครับ แล้วก็จับคูณกันได้เป็นต้นทุนของตะกร้านะครับ เวลาที่เราจะวัดเนี่ย เราก็จะใช้ต้นทุนของตะกร้าในปีที่เราจะวัดนะครับ หารด้วยปีที่เป็นปีฐานหรือว่า base year นะครับ แล้วก็คูณร้อยให้เป็นดัชนีขึ้นมา ทีนี้เวลาที่เรามีดัชนี CPI แล้วนะครับ ตัว ดัชนี CPI เนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามาหา อัตราเงินเฟ้อหรือว่า inflation rate ได้นะครับ โดยใช้ดัชนีปีที่เราจะวัดนะครับ เทียบกับดัชนีของรอบก่อนนะครับ แล้วก็หารดัชนีรอบก่อน แล้วก็คูณร้อยนะครับ ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะครับ โดยเงินเฟ้อก็จะแบ่งออกเป็น core inflation และ headline inflation นะครับ core inflation เนี่ยคือไม่รวมอาหารและพลังงาน ในขณะที่ headline เนี่ยจะมีการรวมอาหารและพลังงานนะครับ ตัวที่ธนาคารกลางดูนะครับ มอนิเตอร์เนี่ยก็คือ core inflation นะครับ และธนาคารกลางก็ใช้ตัว CPI นะฮะ หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคในการมอนิเตอร์เงินเฟ้อครับ คราวนี้สาเหตุของการเกิดเงินเฟ้อนะครับ มันก็เกิดได้จาก 2 ฝั่งนะฮะ ก็คือฝั่ง demand และก็ฝั่ง supply นะครับ ฝั่ง demand เราจะเรียกว่า demand pull นะครับ ก็คือ การที่ ครัวเรือนนะครับใช้จ่ายมากขึ้น ภาคธุรกิจนะครับลงทุน invest มากขึ้นนะครับ รัฐบาลนะครับใช้จ่ายเพิ่มลงทุนโครงการใหญ่ๆ พวกนี้นะครับ ทั้งภาคธุรกิจภาครัฐ แล้วก็ภาคครัวเรือนใช้จ่ายเยอะนะครับทำให้ ราคาสินค้าบริการโดยทั่วไปนะครับ มันปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ก็คือ aggregate demand มันเพิ่มขึ้นนั่นเองฮะก็คือเส้น demand รวมนะครับ shift ไปทางขวานะครับทำให้ตัวระดับราคาสินค้าเพิ่มขึ้น ซึ่งในระยะสั้นเนี่ยเวลามัน demand เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ย supply ปรับตัวไม่ทันนะครับ ก็ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือมาจากฝั่ง supply นะครับหรือว่าเราเรียกกันว่า cost push inflation นะครับ ซึ่งตัว cost push inflation เนี่ย มันคือการเพิ่มขึ้นของต้นทุนการผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นของค่าแรง การเพิ่มขึ้นของพวกวัตถุดิบสำคัญในการผลิตอย่างพวกพลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งพอต้นทุนพวกนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็ทำให้ผู้ผลิตลดปริมาณการผลิตสินค้าลงนะครับ แล้วก็ อุปทานโดยรวมนะครับ หรือ aggregate supply ก็ลดลงนะครับ ระดับราคาสินค้าก็จึงเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ผลกระทบของเงินเฟ้อนะครับ แน่นอนว่ามันทำให้อำนาจซื้อลดลงนะครับ เงินเท่าเดิมนะครับ ซื้อของได้ลดลงนะครับ การกระจายรายได้ไม่เป็นธรรมนะครับ คือมันมีกลุ่มผู้ที่ได้ประโยชน์ และก็กลุ่มผู้ที่เสียประโยชน์นะครับ คืออย่างกลุ่มลูกหนี้เนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์ ส่วนเจ้าหนี้จะเสียเปรียบนะเพราะว่าเวลาเกิดเงินเฟ้อนะครับ ลูกหนี้จ่ายดอกเบี้ยเท่าเดิมใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเจ้าหนี้รับไปนะครับ ก็ ราคาสินค้าบริการมันแพงขึ้นไปหมดแล้วนะครับ เจ้าหนี้ก็ซื้อของได้น้อยลงด้วยซ้ำนะครับ และก็กลุ่มผู้ที่รับรายได้ประจำก็จะเสียเปรียบนะครับ ก็คือกลุ่มผู้ที่รับบำนาญนะครับ รับเงินมานะครับได้เงินมากินเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าอำนาจการซื้อมันลดลง สถานะการคลังของรัฐบาลจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าผู้คนใช้จ่ายซื้อสินค้าบริการมากขึ้นใช่ไหมครับ ก็ทำให้รัฐบาลเก็บภาษีทางอ้อมได้มากขึ้น ในขณะที่การกู้ยืมผ่าน พันธบัตรนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ด้วย คือตอนซื้อพันธบัตรคืนเนี่ยก็ได้เปรียบเพราะว่าจ่ายเท่าเดิมนะครับ ดุลการชำระเงินหรือ balance of payment นะครับของประเทศเนี่ยก็จะไม่ดีนะครับ เพราะว่าจะ เสียดุลการค้าหรือว่าขาดดุลการค้านะครับ เพราะว่าการที่มีเงินเฟ้อเนี่ยข้าวของแพงจะส่งออกไปขายที่อื่นก็ไม่ได้ใช่ไหมครับของมันแพงก็ส่งออกได้น้อยลงนะครับ ในขณะที่คนมีรายได้ใช่ไหมครับ ก็นำเข้ามากขึ้นนะครับ ส่งผลกระทบต่อสังคมของประเทศด้วยนะครับข้าวของแพงประชาชนเดือดร้อนนะครับ ก็ เกิดปัญหาทางสังคมตามมาอย่างเช่นปัญหาอาชญากรรมนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรรู้เกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อครับ สำหรับวิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ